ยังมีมุมเล็กๆรอเราอยู่ตรงนั้นรอให้เธอกับฉันออกไปค้นไปตามหา มุมนี้ไว้หย่อนใจเอาไว้นั่งห้อยขามุมนี้ไว้สบตาแลกหัวใจกันและกัน มีมุมสวยสวยไว้วาดฝันอีกเป็นร้อยมีเดือนมีดาวมีดอยอีกเป็นล้านมุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ในเมืองไทยบ้านของเรา มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล
ประมาณสัก8 ปีนะจะย่าง
นะคะนะแล้วรอเวลาช่วยเราบ้าง นะคะนะ กิจกรรม สืบเนื่อง มาจาก การไปประชุมที่นะคะ ก็ของงบประมาณเขานะคะแต่ปรากฏว่า พอกลับมาแล้ว วันสองวันต่อมาทางที่เราขอไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เนื่องจากประเทศของเราเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่มีการ ดำเนินการทางเกษตรกรรมแล้วก็ในปัจจุบันเนี้ย เศรษฐกิจของเราเนี่ยก็รุดหน้าไปไกลนะคะทั้งวัตถุทั้งเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ก็ทำให้ เยาวชนของเราเนี่ยนะคะไปพึ่งกับโลกาภิวัตน์นะคะทำให้เด็กเนี่ยลืมพื้นฐานการดำรงชีวิตแบบเดิมๆนะพื้นฐานวัฒนธรรมเดิมๆของไทยในหลวงก็นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาเผยแพร่ให้กับคนในประเทศไทยแล้วก็โรงเรียนก็คิดว่าน่าจะเอามา ให้เด็กได้ ดำเนินชีวิตตามแนวทางของท่าน นะคะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยนะคะ เรานำมาใช้ ให้นักเรียนเนี่ยรู้จักความพอเพียงหางานทำ นะคะถ้าไม่มีงานทำ กับการที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องมี
ยังมีมุมเล็กๆรอเราอยู่ตรงนั้น
ความเป็นมาของโครงการส่งเสริมแนวการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
รอให้เธอกับฉันออกไปค้น
ที่มาของโครงการก่อนที่เราจะ เริ่มเนี่ยนะคะ เราทางโรงเรียนเนี่ยได้ไปประชุมร่วมกับทางเทศบาล ทางเทศบาลก็ได้สนใจนะคะที่จะ สนับสนุนงบประมาณมาจำนวนเงินเป็นเงิน 30,000 บาทนะคะให้มาดำเนินโครงการ ส่งเสริมแนวทางการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โครงการนี้ นะคะก็มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ในการดำเนิน ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียนของชุมชนและผู้ที่สนใจนะคะวัตถุประสงค์ข้อที่2ก็เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็หันมาสนใจด้านการเกษตรและก็ ภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็สามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต ได้นะคะ แล้วก็ข้อที่3ก็คือเพื่อให้โรงเรียนเป็นต้นแบบในการส่งเสริมการดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่4เพื่อให้โรงเรียนและชุมชนได้มีส่วนร่วมนะคะในการทำกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือส่งเสริมให้ชุมชนและโรงเรียนนะคะได้มีความร่วมมือมีส่วนร่วม นะคะร่วมมือกันพัฒนา นักเรียนนะคะ เป้าหมายของการดำเนินการโครงการนี้ก็เป็นนักเรียนชั้นประถมปีที่1ถึง6จำนวนทั้งหมด200คนนะคะแล้วก็ชุมชนอีก2ชุมชนก็คือชุมชนหมู่6กับหมู่1นะคะมีฐานการเรียนรู้อยู่ทั้งหมด6ฐานด้วยกันนะคะฐานที่1ก็คือฐานป่าเศรษฐกิจแบบผสมผสานในฐานป่าเศรษฐกิจแบบผสมผสานก็จะมีกล้วยนะคะเป็นหลัก นะแล้วก็จะมีไม้ไผ่หวานนะคะมีไผ่หวานแล้วก็มียางพืชยืนต้น นะปลูกฐานที่2ก็จะเป็นฐานผักปลอดสารพิษแต่ปัจจุบันก็ผักที่เราไปซื้อมารับประทานมันจะมีแต่สารพิษเราก็อยากให้นักเรียนแล้วก็ คนในชุมชน มีความเป็นอยู่ที่ดีมีสุขภาพที่ดีนะคะเราก็ปลูกผักปลอดสารพิษโดยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะเข้ามาช่วยเป็นวิทยากรให้นะคะ ฐานที่3ก็คือฐานปลูกผัก ไม่ใช้ดินเหมือนกันนะคะก็อันนี้ก็เป็นการปลูกผักที่ทำให้ปลอดสารพิษ ทำให้สุขภาพของนักเรียนแล้วก็คนในชุมชนดีนะคะอันนี้ก็ ในท้องถิ่นของเราก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่นะคะ นะ ฐานต่อไปก็คือฐานการเพาะเห็ด นะคะก็ เป็นการเพาะเห็ดนางฟ้าและฐานที่5นะคะฐานการทำไม้กวาดทางมะพร้าว นะคะอันนี้ก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นในหมู่บ้านเรานะคะ ฐานที่6ก็เป็นฐานแปลงนาสาธิตการทำนา อาชีพที่เรา บรรพบุรุษเราทำมาตั้งแต่ต้น
ยังมีมุมเล็กๆรอเราอยู่ตรงนั้นรอให้เธอกับฉันออก
จะมีรอยแยกรอย นี่เห็นไหมเมล็ดลงมาสักประมาณแค่นี้ นะประมาณ5 เซนเราก็ย้ายลงมาปลูก อันนี้ผักกาดเนี่ยอายุก็ประมาณสัก20 วันแล้วเนี่ย ผักกาด อันนี้ผักกวางตุ้ง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันศุกร์นะครูจะเอาไอ้เมล็ดพันธุ์กับแผ่นฟองน้ำมาอ๋อให้ความรู้เรื่องการปลูกพืชไร้ดินนะโดยที่ ทุกคนสามารถที่จะผลิต เองได้โดยที่จะเป็นผมจะเป็นผู้แนะนำ นะให้เด็กเนี่ยสามารถผลิตผักขึ้นมาใช้เองขึ้นมาขายเอง โดย นะครับเริ่มต้นด้วยการเอาเมล็ดพันธุ์นะมาใส่ในฟองน้ำ เมล็ดพันธุ์ ผัก มาใส่ในฟองน้ำตามรอยแยกโดยห่างจับประมาณ ครึ่งเซน นะใส่ลงไปในฟองน้ำนะครึ่งเซน แล้วก็เอาฟองน้ำนี้แช่ไปในน้ำเพื่อให้นะฟองน้ำดูดน้ำ นะสำหรับ รอเลี้ยงเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ก็จะงอกภายใน3 วัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปใส่อนุบาลเอาไปใส่ไว้ในถาด หรือแปลงอนุบาลหนึ่งนะครับนักเรียนฟังนะครับเอาไปใส่ไว้แปลงอนุบาลหนึ่งในเมื่อมันได้สักประมาณ7 วัน มันก็จะโตประมาณ1 เซน1 เซนถึง2 เซน นะมันประมาณโตถึง1 เซนถึง2 เซน แล้วเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปใส่อนุบาล2พอใส่อนุบาล2ได้สัก รวมความสัก15 วัน ก็มาใส่แปลงจริงแบบนี้ แล้วอยู่ในแปลงจริงนี่ประมาณ25 วัน ก็รวมความแล้วก็เป็นประมาณ45 ถึง 50 วัน ก็เราก็เก็บไปจำหน่ายได้นะครับ
นั้น ผักเนี้ยเต็มที่ก็
45 ถึง 50 วัน แต่ในการทำเราก็เก็บขายไปเรื่อยๆแต่เราก็ทำสำรองขึ้นมาเรื่อยๆ แต่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในการต่อไปว่าทำยังไงมันเราถึงจะมีผักขายได้ทั้งปี ในการที่ทำผักขายทั้งปีเราต้องมีตัวสำรอง คือเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาเพาะสำรองไว้ สมมติว่าเราขายไป100 โลแล้วก็หรือ10 กิโล แล้วก็ทำขึ้นมาอีกเพื่อเป็นหนุนไป หนุนไปเรื่อยๆโดยที่ผักนี่จะไม่มีโอกาสขาดความรู้ในการปลูกพืชไร้ดินนะ ได้ความรู้จากการปลูกพืชไร้ดินแล้วไปประกอบอาชีพเองได้ในอนาคต นะครับในเวลาเลิกเรียนแล้วเราก็สามารถช่วยพ่อแม่ไปดูแล ว่า เราไปดูมีหน้าที่ ดูแลปลูกพืชไร้ดินให้พ่อแม่นะครับที่ไม่เครื่องมันจะถูกกว่านะครับมันจะถูกกว่า แต่สำหรับเราแล้วคิดว่าคงไม่มีต้นเราปลูกไม่ได้ ขายทันนั่นหมายถึงว่าจะพอขาย เราก็ปักไปหลายแปลงนะครับไป นะหลังจากที่เราเพาะเมล็ดแล้ว เราก็เอาไปลงแปลงปลูก คือมันอายุมันจะประมาณสัก7 วันครั้งแรกนะก็ไปลงพอถึงกำหนด15 วันปุ๊บนะครับเราก็ไปลงแปลงจริงอันนี้คือลงแปลงจริงที่ประสิทธิ์ก็มาใส่ให้นะ สำหรับขั้นตอนต่อไป นะครับที่ว่า สนใจนะครับก็ถามได้ในระหว่างที่กำลังบรรยายทั้งปีนะครับ พืชไร้ดินเนี่ยเราสามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับ ขายได้ตลอดปีมันไม่ตายคือมันสามารถอยู่กับเราได้ทั้งปีทั้งปี
ซื้อเห็ดไปกินนะจ๊ะ
สำหรับ เมล็ดพันธุ์ที่เราจะพูดถึงถ้าหากใครมีชีสนะฮะแผ่นชีสที่เราแจกไปมันจะเห็นเป็นเม็ดกลมๆคล้ายๆกับของดัตหรือว่าไอคิวครับ ตกต่าง
ตบเฉย ไม่ตบเฉยจะเอาฟ้าเดินมั่วได้ไงเนี่ยต้องเดินให้มั่ว
เหลือเยอะไหม
เดี๋ยวแล้ว เนี่ย จะพอแล้ว 2 เมตรแล้วน่ะใส่ครูฟาร่านี่ ฟาร่ามาทำเร็วให้กินข้าวเปลือก
แปลงนาสาธิตค่ะ
คิดว่าเราได้ความรู้อะไรกับการ ทำโครงการนี้ครับ
เราจะได้ใช้ภูมิปัญญาไทย วัฒนธรรมไทยของเราให้มีประโยชน์ค่ะ อันนี้ก็คือนาดอนนะคะ อย่างแรกเราก็ต้องพรมน้ำให้ชุ่มก่อน แล้วเสร็จแล้ว เราก็ ปักเอาหาไม้มาปักดินปักลงไปพอประมาณค่ะ แล้วเราก็หยอดเมล็ดข้าวที่แช่น้ำทิ้งไว้ มาใส่ประมาณสัก 7-8 เม็ด ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลบดินตาม พอเรา ปักดินเสร็จแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราทำนาแปลงนานี้เสร็จแล้วก็จะ ได้ความรู้จากการ มีภูมิปัญญาไทยที่บรรพบุรุษของเรา ทำมา ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ทุกวันนี้เราก็ใช้ข้าวรับประทานในปัจจุบัน ก็อยากให้ทุกคน เห็นใจถึงชาวนา เห็นใจถึง คนทำนา ไม่ว่าจะเป็นนาอะไรก็ตาม ขอให้ ทุกคนกินข้าว ให้หมดจาน ให้หมดเมล็ด เพื่อที่จะเป็นผลตอบแทนของชาวนาค่ะ
อยากทำมั่งอ่ะ ทำดีทำได้ ยากจัด ไม่เป็นหรอก
ไม่ต้องโผล่หัวมาเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นหน้า
เฮ้ยเพชร
ไปไล่ ปีแล้วเนี่ยไปเรียนกับพี่มาแล้ว
ระวังมีด
มันหนี
แม่เจ็บ แม่เจ็บ
มันทั้งไม้กับ ต้องไหลเสาหน่อยต้องไหลสุกหน่อย
แค่เปิดใจดูจะรู้ว่า ทุกสิ่งงดงามล้ำค่านั้นอยู่ตรงนี้ นกยังร้องเพลงคลื่นยังซัดฟังเสียงระฆังยังก้องอยู่ แม่น้ำยังใสยังฟ้าเป็นสี
ใส่นี่นะใส่ล็อก
อยู่กลุ่มผักปลอดสารพิษค่ะ ดิฉันได้เข้าโครงการนี้ ได้ประโยชน์คือได้รับการปลูกพืชผักค่ะ และยังได้รับการทำแปลง การโรยผักและการปลูกพืชค่ะ และยังมีคุณครูบุหงา และคุณครูอาทิตยารัตน์เป็นผู้คอยคุมและผู้คอยสอนค่ะ
พรุ่งนี้ออกพรุ่งนี้ออก
และ ถ้ามีเวลาว่างดิฉันอยากจะชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆให้ช่วยกันปลูกผักนะคะดีกว่าที่จะ ไปซื้อกินค่ะ
แค่เปิดใจดูจะรู้ ว่าทุกสิ่งงดงามล้ำค่านั้นอยู่ตรงนี้ ฟ้าใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเลแม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมองหาอื่นไกล แค่เปิดใจดูจะรู้ ว่า ทุกสิ่งงดงามล้ำค่าใต้ฟ้าเมืองไทย